สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้อิสานบ้านยายจีน อาหารหลายหลายพี่น้องพุ้น น้ำขนมเส้นก็เป็นตาแซ่บ แกงผักขี้เหล็ก พุ้นน่ะ ก้อยเห็ดขม มีฮอดซุปเห็ดปวกพุ้นน่ะ
ครับ แซ่บ โอ้ย แซ่บครับ แซ่บแน่ จุ๊บจี
มีฮอดขั่วกุดจี่ อิสานบ้านยายจีนอีหลีเด้
เช้านี่ อันนี้แม่นหยังน้อนี่ อันนี้เห็ดขม
อันนี้เห็ดขม
เห็ดขมเสี่ยหนุ่มกินบ่เป็น แต่ว่าซดก่อนหมู่เด้อนี่
คำใหญ่ๆ ว่าติ
อันนี้ จุดจี
กุดจี
ขั่วกุดจีพ่อใหญ่น้อย ครับ พ่อใหญ่น้อยงัวหลายครับ อันนี้มาจากพ่อใหญ่น้อยงัวหลาย อันนี้
ขั่ว
แมงแคง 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 ครับ แมงแคง อันนี้อัน
ซุปเห็ดปวก
ซุปเห็ดปวกครับ ได้กินก่อนหมู่เด้อ ผู้ข้าปีนี้ ครับผม
อันนี้แกงเหล็ก แกงเหล็กใส่หนัง
ครับ
อีตู้กินกับขนมเส้น อันนี้ลวกดอกกระเจียว
ป่นแมงแคง
ป่นแมงแคง
ครับผม
หลายอย่าง มาเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
เสี่ยหนุ่มกินบ่เป็นเด้อเนี่ย จุดจีเนี่ย
มีฮอดขั่วหนูเด้ นั่นน่ะ
ซุปนี่ก็กินบ่เป็น เสี่ยหนุ่มก็ได้เบิ่งกันน่ะ สวบเอาเบิ่งกันน่ะ
เห็ดขม มาแม่ พ่อมีโก้เข้ามาแม่ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงนำกันเด้อ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บ อาหารอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปยายจีน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายจีนเด้อ อิสานบ้านยายจีนเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ
มาหน้า